ครับนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน power เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเก่าก็ส่งเคลมนะครับอยู่นั้น ใส่เรียบร้อยนะครับ ทดสอบเสียงแล้วโอเค ดังใช้ได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้ เรามาดูระบบกันนะครับ อันนี้ในชุดนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ เหมือนชุดกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้มัน ค่อนข้างจะ safe พอสมควรนะครับ ไม่เป็นกันไฟย้อนนะครับ กันต่อกับขั้วนะครับ บวกไปลบ ลบไปบวก เวลาไปเล่นกับแบตเตอรี่ แล้วก็ชุดหน่วงเวลานะครับ ไม่ให้ เวลาใครมาโดนปลั๊กไฟแล้วมันดับนะครับ เวลามันติดมันจะไม่มาแบบปึ๊กเลยนะครับ มันก็จะ drop ไว้ก่อนอาจจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้สวิตช์อันนี้คือจริงๆตัวนี้จะเป็นเปิด power นะครับ แต่ว่าผมทำแบบว่าเราเปิดไว้อยู่แล้วไฟมันดับแล้วมันมานะครับเราก็จะเปิดเหมือนกับว่าไฟมาเปิดปึ๊ก แต่ว่าบลูทูธมันต้องจับใหม่นะครับเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ power แต่ว่าหน้าจอมันติดนี่ต้องให้ไฟเขียวมันติดก่อนนะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ แต่ว่าพอเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บ พวกนี้มันจะทำงานนะครับ พวก mix พวก pre ทำงาน แต่ว่า power ยังไม่ทำนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติไฟดับอย่างนี้ครับ ก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับก็เงียบ เพราะว่า เอาไฟจากตรง switching นะครับมา ก็คือให้มันดับไวที่สุด เวลาไฟดับปุ๊บก็คือให้มันตัดก่อน pre power ดับก่อนนะครับ pre ถึงแบบดับทีหลัง มันจะไม่มีเสียงปึ๊กนะครับ สายสั่งงานนะครับ เอาจาก ชุดสวิตช์ข้างบนนะครับ แต่ว่าไฟที่เข้าไปเลี้ยงเนี่ยจะเป็นจาก switching ตัวนี้นะครับ ในระบบ หน่วงเวลานะครับ อันนี้คือผมเร่งเสียงไว้อยู่นะเมื่อกี้มันเปิดเพลงอยู่เนี่ย พวก pre อะไรมันก็เร่ง gain ไว้อยู่นะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมา มันจะไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราต้องกดเชื่อมต่อเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดอยู่แล้วไฟมันดับแล้วไฟมันมา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊กขึ้นมา เนี่ย pre ติดหมดแล้วนะครับ mix ก็ติด แต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่ติดนะครับ หน่วงไว้ก่อนนะครับ ให้ไฟเขียวขึ้น นี่อันนี้คือติดแล้วนะครับเสียงดีๆดังป๊อก เนี่ย แล้วก็ถึงมากดเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ก็กดบลูทูธนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม